ฟังพุทธวจนะ ภิกษุทั้งหลายสงสารนี้ ที่ ภิกษุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเสมือนท่อนไม้อันบุคคลซัดขึ้นไปบนอากาศบางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาท่อนกลางลงบางคราวตกเอาปลายลงข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ก็ฉะนั้นเหมือนกันบางคราวเล่นจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นบางคราวเล่นจากโลกอื่นไปสู่โลกนี้ สาธุสาธุนี่แหละลูก ฟังพุทธวจนะ เสร็จแล้วบทหนึ่งครับ เอาฟังอีก เอา นี่ ข้อธรรมลูกข้อธรรมภิกษุทั้งหลายเราไม่มองเห็นสังโยชน์อื่นแม้อย่างหนึ่งซึ่งเมื่อสัตว์ทั้งหลาย